สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วครับกับช่อง NONG KI NEWS มือนี้ 24 ตุลาคม 2563 ช่อง NONG KI NEWS ครับก็ยังนำแนวทางการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับมาฝากพี่น้องฝาก FC คือเก่า เมื่อวันที่ 23 นะครับที่ผ่านมานะครับพี่น้องครับ ที่วัดไม้โคกมะรุมตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองครับพี่น้อง ชาวบ้านหรือว่านักท่องเที่ยวนะครับแห่ขอโชคเลขลาภจากเจ้าโทนแมวตะเคียนนะครับ โดยการส่องตัวเลขที่บริเวณหลังคอของเจ้าโทนนะครับ เห็นเลขชัดเจนก็คือเลข 357 และ 19 ขณะที่เจ้าโทนนะครับได้เดินไปนอนใต้รถกระบะโตโยต้าหมายเลขทะเบียน 8448 สร้างความฮือฮาให้กับนักเสี่ยงโชคนะครับ ต่างประพาสใส่โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปแมวเจ้าโทนนะครับและป้ายทะเบียนเพื่อนำไปเสี่ยงดวงในงวดที่ 1 พฤศจิกายน สำหรับความเป็นมาของแมวตัวนี้ครับแมวให้โชค หลังมีเสียงล่ำลือเรื่องเจ้าโทน แมวแม่ตะเคียนหากเดินไปขึ้นรถยนต์คันใดหรือว่านอนใต้รถยนต์คันใดนะครับ เป็นการบอกใบเลขเด็ด เพื่อนำไปเสี่ยงโชค และไม่เคยพลาดเลยสักครั้ง และถ้าหากเจ้าโทนนะครับแมวตัวนี้ขึ้นไปนอนทับลอตเตอรี่แม่ค้าภายในวัดไม้โคกมารุมที่แผงใดนะครับก็จะมีคนแห่มุงซื้อเลขที่เจ้าโทนนอนทับ หรือใส่เท้าเหยียบที่ฉลากกินแบ่งเป็นการบอกใบว่าเลขนั้นถูกรางวัลอย่างแน่นอน เรื่องแบบนี้ครับพี่น้องครับบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับทำให้ชื่อเสียงของเจ้าโทนนะครับแมวแม่ตะเคียนที่ใบหัวโด่งดังไปทั่วสารทิศเมื่อนักเสี่ยงโชคนะครับเสี่ยงดวงมาขอลาภจากแม่ตะเคียนที่วัดไม้โคกมารุมต่างประพาสตามหาเจ้าโทนเพื่อส่องเลขเด็ด เจ้าโทนนี่นะครับพี่น้องครับเป็นแมวแม่ตะเคียนที่ติดมากับต้นตะเคียนแม่ย่าสอยสุวรรณที่กรรมการวัดไม้โคกมารุมนะครับได้ไปอัญเชิญมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีระหว่างทางนะครับก็ได้ยินเสียงแมวฮ้อง จึงได้จอดรถเทรลเลอร์นะครับไปตามหานะครับ จึงได้พบว่าเจ้าโทนตัวนี้นะครับแมวตัวนี้ไปอยู่ในโพรงไม้แม่ตะเคียนนะครับต้นตะเคียน จึงได้กลับนำมาเลี้ยงนะครับอยู่ที่วัดและตั้งชื่อให้ว่าเจ้าโทน ซึ่งแมวเจ้าโทนตัวนี้ครับพี่น้อง FC ครับก็ให้โชคให้ลาภให้กับชาวบ้านมาแล้วหลายงวดนะครับพี่น้องบ่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับลองนำไปเสี่ยงโชคมือนะครับบ่ว่าที่เป็นตัวเลขที่ขึ้นตามตัวหรือว่าตามข้อเจ้าโทนแมวตัวนี้ครับ357 และ 19ครับในงวด1พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ รวมถึงนะครับงวดนี้เจ้าโทนขึ้นไปนั่งอยู่รถทะเบียนนะครับ4884 พี่น้องก็ลองนำไปเสี่ยงโชคมึงบ่แน่นะครับรางวัลที่1หรือว่ารางวัลใหญ่อาจจะอยู่ในคลิปนี้นะครับสำหรับเจ้าโทนแมวให้โชค พี่น้องครับ1พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับจังไดแล้วก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านที่ได้เข้ามาเมืองคลิปนี้นะครับโชคโชคร่ำร่ำรวยรวยมันหมานกันทุกคนเดี๋ยวเจอกับช่อง NONG KI NEWS ในคลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ NONG KI NEWS สวัสดีครับ